สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ผมอีกเช่นเคยนี่มาดูไฮไลท์กันก่อน กระสุนปืนก็ไม่ค่อยจะมีอยู่ เปลี่ยนเป็นเธอกันดีกว่า มีตัว3ตัว เหลือ2ดาวเป็น1หมดไปเลย
เฮ้ยได้อยู่นะ13 คิวเนี่ย
จะมาขึ้นไหมมันจะขึ้นมาชัวร์
อย่ายอมแพ้อยู่ล่าง
หรือเปล่าไม่รู้ นี่ไงบอกแล้วมันขึ้นมา บุบ มัวตี13 คิว ตึงตึงมาโดดล่ม
เกมยัง
เฮ้ยเบาสามเบาสามเอาไปเจ็ดไปกันกลับมาเลย มา เฮ้ยมีตัวบับ ดาว บับ
ยิงซอง
หน่อยเอ้ย
ม่วงกับ
ลอง
ซอง เจ็ดดีอะไรแรง
เก็บของเก็บของไม่มีอะไรเลยอ่ะ
โอ้โดนเฉย
ได้เลยเดี๋ยวลุงจัดเอง
ไม่มีอะไรเลยใจเย็น
ผมยิงกล้องผมขึ้นเลยเหรอ
เฮ้ยมีตัว
ชิวๆเดี๋ยวลุงเฮ้ยลุงมาเครื่องดีไง
มันอยู่บนนั้น แบบ
โดนเยอะโดนเยอะผม
ทำไงดีวะ
กำลังมากำลังมาลุงกำลังมาเครื่องดี
ทำไงดีวะหัวก็โผล่
ผมไปยิงน้อง
เฮ้ย
ตัวเดียวมัน
เอา ไหน
จะเก็บให้หมดตี้
ทำไงดีเฮ้ยเฮ้ย
ตัวเดียวอีกเหรอโถก็นึกว่าสี่ห้า
ใจเย็นนะ ใจเย็นใจเย็นเลยโอ้ยโอ้ยคนเยอะจึง คนเยอะเกิน
โอ้ไม่ได้ตัวเดียว
ลงไหว ลงไหว
มากับลุงหนวด
ไปล่างมันล่างดีไง
ไหนมากับลุงหนวด
มันมีก็ครบอะ
ไม่ใช่
มีคนไปชุบแล้ว
มันอยู่ด้านหน้าผม
ยังไปชุบแล้วมั้งโอเค
ผมก็ไม่มียาด้วยเกาะก็ไม่มีตอนนี้
มาชุบไปแล้วอ่ะลุงหนวดตายลุงหนวดตาย มีตัวมาต้องแอบ โดดปาดอ่ะ เฮ้ยหลัง เฮ้ยหลังมาเฮ้ย ใจเย็นดิ อยู่ใต้นี้ อยู่ไหนวะ ตรงนี้ไง มันอยู่บนนั้น ยังออกมา เอ้า ปั๊มยา มีตัวมาดาวเฮดช็อต มาไหมมาอีกไหมมาอีกไหม มี2ตัว มาอีก ไหมเฮ้ยมาดิวะ เฮ้ยจะตายตายหมดไป หมดตีไปดี เอ้าออกอย่าบอกนะออกอ่ะ
นั่นแหละ
อย่านะ
370 นัดตรงที่ลุงดาวไปนั่นก็
อย่าออกนะ อย่านะ
เหลือตีนึง
เกือบตายละ
ลุงกระจาย
เอ้า เกือบตายแต่ไม่ตาย มันอยู่ตรงไหน อุ้ยไม่ดาววะเฮ้ย
ทำไมดีซ้าย
มันไม่ดาวเว้ย ลนละเริ่มลนละ โอ้ยมาจากไหนอ่ะเอ้า โอ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ย เยอะ เยอะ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  เส้นด้วย เส้นด้วย ดาวไปดิ โบ๊ทมันก็ตายไปดิ มาดิเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า ดาวไหม ดาวไหม ถาม ทำไมไม่หยอดระเบิดเลยวะลืม ระเบิดไม่โดน
ยาไม่เติมนะยาไม่เติมนะ
เฮ้ยโดดไม่ไป ไปด้วยโอ้ยจะตายจะตาย
ไปเติมยาตายก่อนแล้วเราอะ
เกือบตาย เดี๋ยวระเบิดไป เฮ้ยมาไต ทุบก่อนทุบก่อน สุดยอดฮะต่อเกมเพื่ออะไรอ่ะ เพื่อ ออกทำไม เขาวงโอ้ยเกือบตาย เกือบตาย ด้วยเกือบตายละ ลงเกิดมา เฮ้ยมีตัวฝั่งนั้น มีตัวนะ เฮ้ย เฮ้ยซ้ำได้ไหมซ้ำได้ด้วย มาเลย มาดิเอ้ยมีตัวลง มีตัวลงยิงไม่ได้ ทำไงดี มีข้างหน้าก็มี ทำไงเดี๋ยวนี้
เยอะมากเลย
ตรง
ไปล่างเลยเนี่ย
เท้าขึ้นลงลง
ลุงไปไหนไม่ได้แล้ว
เอ๊ะมีตัวเลย
ต้องดักข้างบนบ้าน
เฮ้ย
ชั้นล่างชั้นล่าง
ไปไหนอ่ะ ยิงอะไรไม่รู้ดีรู้ยิงก่อน
เอาอยู่ด้วย
เฮ้ย มา ดาว เฮ้ยเฮ้ย มาโดนเปิดนี้มาเลยเฮ้ยเฮ้ยหลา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 ย
กำลังเติมกำลังเติม
เติมเลยเติมเลย
ลง
ขอกระสุนหน่อยลุงไม่มีกระสุนเล่นแล้ว
เอาตัวลงใหม่แล้ว มาตัว
โอ้ กระสุนไปไหนมันวะ
ผิวอย่างผิว เอ้า เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ยังไม่มีกระสุนว่ะ มึงทำอะไรวะ ฮะ เจาะไม่หยุดเลยว่ะ
ไปจัดไปมิน ไปไหนแล้วอยู่แถวไอ้วอล ไอ้ตึงครับจาน เฮ้ยอันนี้แบกของจริงนะเนี่ย แบบนี้แหละเขาเรียกแบกของจริง 2-1
ไม่ถือว่าลุมเบสิกชิว
สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะ ทีมเราไปไหนหมดแล้วทีมเราโถไม่น่า
ทีมเอากินหลับมาแล้ว
เอาไป13 คิว
ไม่มีกระสุนเล่นว่ะทำไงเนี่ย ไว้ ไม่มีกระสุนเล่นว่ะ เล่นยากเลยเดี๋ยวทีนี้อ๋อนี่ไงมาแล้ว เติมมาเติมแล้วมา ไหนวะ
เฮ้ยไปอยู่นะ13 คิวเนี่ยอยู่ไม่ดี อย่ายอมแพ้อยู่มั่ง
มาดิจาน
แบกของจริง เสียงผมจูนอ๋อเสียงจูนเหรอ โอ้